สวัสดีนะครับ อ่าวันนี้นะครับเป็นการเขียนอีเมลขั้นเบื้องต้นนะครับ คือวันนี้ไม่มีการแนบไฟล์เอกสารนะครับ เนื่องจากมันเป็นการเขียน และที่สำคัญคือในการเขียนอีเมลครั้งนี้นะครับครูก็จะเป็นการเขียนอีเมลในลักษณะที่ไม่ได้เป็นเรื่องนะครับ แต่แยกเป็นทั้งหมดอยู่ สิบ ประเด็น นะครับ ใน สิบ ประเด็นเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการได้รับข้อมูลจะพูดยังไงนะครับ การตอบข้อมูลจะพูดยังไงอะไรเงี้ยมีทั้งหมดอยู่ สิบ ประเด็น แต่อาทิตย์นี้ครูจะเสนอ ห้า ประเด็นนะครับในอาทิตย์ต่อไปก็เป็นอีก ห้า ประเด็นนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เน้นหลักไวยากรณ์และมากมายคือ คือเขียนให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ เพื่อจะนำไปใช้ได้จริงในสถานการณ์จริงเกิดคิดและไม่ออก อันนี้พูดกันง่ายๆคือว่ามันเป็นพื้นฐานเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นขั้นสูงขั้นอะไรหรอก คือเขียนแยกว่าประเด็นนี้จะเขียนยังไงหากนำไปใช้โดยด่วนอะไรเงี้ย เช่น ด่วนเท่าด่วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สำนวนแล้วก็ยืมแล้วก็หยิบใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะสามารถช่วยได้ด้วยนะครับ แล้วครูจะพูดทิ้งท้ายมันทุกคลิปนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ ครูทำช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นี่คือไม่ได้คิดเงินเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมโปรโมทเนี่ยนะครับให้กับคนที่อาจจะมีทุนทรัพย์น้อย เนื่องจากว่าพอไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย บางทีถ้าสมมติว่าเราเรียนโดยมันก็ต้องใช้เวลาเนี่ยมันก็ใช้เงินนะครับบางทีไปเรียนชั่วโมงละสองร้อยกว่าบาทสามร้อย สองสาม ชั่วโมงก็เป็นเกือบพันไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับจะยังประโยชน์กับทุกคนไม่ว่าจะไปดูในตอนเช้ากลางวันเย็นกลางคืนดึกอะไรเงี้ยสามารถที่จะดูกลางคืนก็ได้ นะครับไม่เข้าใจก็โพสต์ทิ้งคำถามอะไรเงี้ยนะครับซึ่งครูพยายามจะตอบ ตรงนี้ตอบสนองตรงนี้ให้นะครับสำคัญเนี่ยนะครับว่าบางคนก็อาจจะทุนทรัพย์น้อยนะก็ถ้าเขามีความรู้ก็พัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัวสุดท้ายบุคคลที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดในคือประเทศชาตินะครับ และสำคัญอีกข้อหนึ่งในอนาคตไกลๆครูก็จะไม่อยู่นะครับฉะนั้นครูก็จะทิ้งเป็นวิทยาทานก็ได้เรียกกันเงี้ยนะครับไปกับสังคมให้คนได้มีความรู้เพราะว่ามีความรู้ก็พัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัวบุคคลที่รับผลประโยชน์ที่สุดคือประเทศชาติอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับหากมีข้อติชมใดๆนะครับครูวสันต์ยินดีมากๆนะครับที่จะแก้ไขปรับปรุงเรียนรู้เทียบเคียงไปนะครับนะครับก็ ติชมอย่างกัลยาณมิตรนะครับอันนี้ครูก็ยินดีจะแก้ไขปรับปรุงเพราะว่าคนถ้ามีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยการแก้ไขมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับส่วน ติชมอย่างไม่กัลยาณมิตรเนี่ยมันก็มันก็ลำบากนะครับยังไงก็เป็นกัลยาณมิตรดีกว่าเพราะว่าสังคมประชาธิปไตยนั้นติชมได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการการดูเป็นหลักล้านวิวแล้วนะครับล้านกว่าด้วยซ้ำนะครับครูวสันต์นะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เอาละสวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขียน E-mail นะครับ ซึ่งจะมีหัวข้อที่แยกเป็น topic เนี่ยนะครับ เป็นหัวข้อย่อยๆนะครับ ก็จะเขียนเพียง เรียกกันว่าย่อยๆนะครับ ไม่ได้เขียนเป็นเรื่องนะ แต่เขียนเป็นย่อยๆ เช่นหัวข้อในเรื่องของ เอ่อ การได้รับหัวข้อการแจ้งจะเขียนไงนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยนะครับจะเป็นหัวข้อชนิดการได้รับนะครับ หัวข้อชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นหัวข้อของได้รับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยได้รับเนี่ยนะครับ อย่างเช่นบอกว่าผมกำลังรอข้อมูลนะครับ ผมรอที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากทางแผนกของคุณนะครับ ผมรอนะครับ ที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากทางแผนกของคุณนะครับ สมมติถ้าเราเขียนซะหน่อยนะครับ อบอกว่าผม นี่มันซึมซะแล้วนะครับ บอกว่าผมรอนะครับ ถ้าเราบอกว่าผมเนี่ย กำลังรอนะครับ นะครับกำลังรอ เอ่อที่จะได้รับนะครับ นะครับ ข้อมูล วันนี้ถ้าเราเขียนไม่เสร็จเราก็จะต่อไปในครั้งหน้านะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ จากนะครับ ทางแผนกนะครับ อของคุณ นะครับ จากทางแผนกของคุณ อันนี้บอกว่าผมกำลังรอที่จะรับข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมจากทางแผนกของคุณ เวลางานเขียนทั่วไปของอีเมลพวกนี้นะครับ มันจะมี keyword ที่เราต้องสังเกตใหญ่ๆเลยนะครับ keyword นั้นก็คือสำหรับคำว่ากำลังรอ เนี่ยกำลังรอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเขียนเนี่ยเราบอกว่าผมเนี่ยนะครับ I I เนี่ยก็คือผมเนี่ยนะครับครูจะแยกอย่างนี้ออกมาให้เลยนะครับ I ก็คือผม กำลังรอปกติภาษาอังกฤษถ้าใช้กำลังเนี่ยมันจะเติม ing นะครับ ing ปกติเนี่ยนะครับรอเราจะใช้คำว่า wait I เนี่ย แปลว่าฉันเนี่ยนะครับ รอก็คือเมื่อเรากำลังรอ เราจะต้องเติมด้วย ing แบบนี้ เข้าไป ทีนี้ ing จะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อต้องซ้อนอยู่ข้างหลังนะครับต้องซ้อนอยู่ข้างหลังเนี่ย is ก็ได้ am ก็ได้ หรือ are ก็ได้แต่ I เนี่ยเขาใช้กับ am นะครับ จึงเป็น I am waiting นะครับ นะครับ I am waiting ก็ได้นะครับ เนี่ยแปลว่าฉันกำลังรอก็ได้ หรือรอจะมีสำนวนอีกอันหนึ่งที่เขาใช้กันเก่อๆมากเนี่ยนะครับ แต่ นะครับก็คือ I เนี่ยอย่าลืมกำลังต้องเติมด้วย ing นะครับ เติมด้วย ing แบบนี้ ซ้อนอยู่ข้างหลัง is ก็ได้นะครับ am ก็ได้นะครับ หรือ are I ก็จะใช้ am เนี่ยนะครับ อันนี้เข้าใจคอนเซปต์แล้วเนาะ แสดงว่าอันนี้นะครับ I am นะครับ looking อันนี้เราต้องจำไว้นะครับ looking forward to นะครับ อันนี้คือกำลังรอตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ยมันเป็นรูป pattern นี้ ถ้าเติม ing อย่าลืมต้องซ้อนอยู่ข้างหลัง is am are was were เนี่ย pattern เนี่ยนะครับ I am looking forward to อันนี้แปลว่าตั้งหน้าตั้งตาคอยหรือรอ หลัง to เห็นไหมครับ ที่จะได้รับนะนะครับกำลังรอที่จะนะครับ ที่จะได้และตัวนี้ได้รับนะครับ ก็นำมาใส่ตรงนี้ ตอนนี้คำว่าหลังคำว่า looking forward to ตรงนี้ต้องเติม ing นะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยนะครับ receive r e c e นะครับ I V E แต่ทีเนี้ยพอมันหลังคำว่า looking forward to ตรงเนี้ยต้องเป็น I N G คำนี้จะแปลว่าการหรือความนะครับ แปลว่าฉันตั้งหน้าตั้งตาคอยการได้รับนะครับนะครับ ได้รับข้อมูลนะครับ ก็คือได้รับเนี่ยนะครับ ได้รับนะครับได้รับอะไรข้อมูลนะครับ เพิ่มเติม และตรงนี้คือข้อมูล แสดงว่าได้รับนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมต้องเป็น more นะครับ more more ตัวนี้จะแปลว่าเพิ่มเติม แล้วก็ข้อมูลคือ more information นะครับ เนี่ยนะครับ more informations ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากนะจากนะครับ จากตัวนี้นะครับ <coughs> อันนี้กดปิดนะครับ จากทางแผนกของคุณนะครับ จากจากก็ใช้คำว่า from นะครับ จากตัวนี้คือ from นะครับ อย่างนี้นะครับ จากจากกับทางก็อันเดียวกันนะครับ แผนกของคุณแล้วก็เอาของคุณก่อนนะครับ ของคุณจะใช้คำว่า your อันนี้แปลว่าของคุณก็ปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็แผนกก็จะใช้คำว่า department อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเขาเขียนคำว่า I am looking forward to receiving more information from your department นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อันที่หนึ่งก็มาอันที่สองนะครับ <coughs> มันซึม ประเด็นที่สองที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นการบอกหรือแจ้งนะครับนะครับ เป็นการบอกหรือแจ้งก็ได้นะครับนะครับ เป็นการบอก เป็นการบอกหรือการแจ้งนะครับ อันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยอยากนะครับ อยากจะบอกเนี่ยนะครับ อยากจะบอกคุณนะครับ เกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับปัญหานะครับ เกี่ยวกับปัญหาในปัจจุบันนะครับ นะครับ ปัญหาปัจจุบันที่เรากำลังนะครับ เผชิญอยู่นะครับ อันเนี้ยนะครับผมอยากจะบอกนะครับ ผมเนี่ยก็จะขึ้นด้วยคำว่า I อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นคำว่าอยากจะ อยากจะในภาษาอังกฤษอันเนี้ยนะครับนะครับ อยากจะน่าจะมาจากคำว่าเราต้องจำเป็นแพทเทิร์นเนาะ would like to นะครับ อันนี้คืออยากจะเนาะฉันอยากที่จะ would like to บอกนะครับ บอกเนี่ยนะครับ บอกเนี่ยเขาใช้คำว่าแจ้งหรือ inform เนี่ยคือบอกนะครับคำนี้นะ inform แปลว่าแจ้งหรือบอกบอกใคร บอกคุณนะครับ เราก็ปิดอย่างนี้ บอกคุณนะครับ inform you เนี่ยคือคุณนะครับ บอกคุณเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับเขาใช้คำว่า about คือเกี่ยวกับ นะครับ เกี่ยวกับ อันนี้จะมาเป็นปัญหา นะครับ อันหนึ่งแล้วก็ใน ปัจจุบัน นะครับ เกี่ยวกับนะครับเราก็ปิด อย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับ เขาใช้คำว่า ปัญหาในปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นปัญหาปัจจุบันนี้จะเป็นคำว่า the ปัจจุบันขึ้นก่อนนะครับ จะเป็น the current problem นี่คือปัญหาในปัจจุบัน นะครับ มันก็จะเป็น current คือปัจจุบัน แล้วก็มาปิดปัญหาปัญหาเนี่ยคงมีหลายปัญหาอยู่แล้วเติม s นะครับ จะเป็น current problems นะครับ ที่หรือซึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับเรา แล้วก็กำลังเผชิญ จริงๆคำว่าอยู่เนี่ยครูคิดเอาว่ามันน่าจะเป็น ing ในภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับ คำว่าอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่ง หรือที่หรือซึ่งนะครับ อาจจะใช้คำว่า that ซึ่งนะครับ ซึ่งเรา เราน่าจะใช้คำว่าเนี่ยนะครับ we อืมเรานะครับ กำลังเผชิญอยู่อยู่กับกำลังนี้มันน่าจะเป็นตัวที่ขึงเข้าหากัน เผชิญเนี่ยนะครับจะใช้ face นะครับ แต่เนื่องจากกำลังเนี่ยนะครับ face ต้องตัด e ทิ้งแล้วก็เติม ing นะครับ แล้วก็สำคัญคือหน้า ing เนี่ยต้องเป็น is am หรือ are ตัวนี้เป็น we ใช่ป่ะ นะครับ เป็น we ตรงเนี้ย มันก็จะต้องเป็นคำว่า are เนี่ยจบแล้ว แสดงว่า I would like to ผมใคร่อยากที่จะนะครับหรืออยากที่จะ inform แปลว่าแจ้งหรือบอกนะครับ คุณ about เกี่ยวกับ the current problems ปัญหาในปัจจุบันซึ่งนะครับ that we are facing ซึ่งเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่นะครับ จริงๆ ตัวนี้ inform แจ้งเนี่ยอาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับ คำนี้ อาจจะใช้มาเป็นคำว่า tell ก็ได้นะ คำนี้นะครับ T E L L เนี่ย tell เนี่ยแทนคำนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจไหม อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ นะครับ อันถัดไปนะครับอันที่สาม นะครับอันที่สามเนี่ยนะครับเราก็มาขอเขาหน่อย อันที่สามนะครับ เดี๋ยวไม่เวลาไม่พอไงก็ต่อข้างหน้าเพราะว่าเราให้เสร็จทั้งทุกประเด็นนะครับ มีแค่สองตอนสามสองตอนประมาณนะครับ มีประมาณสองตอน เอ่อนะครับ เอ่อคุณนะครับ เอ่อคุณช่วยนะครับ คุณเจน ดำเนินนะครับ การประชุม ดำเนินการประชุมหน่อย ได้ ไหมครับอันนี้เป็นประโยคอะไรอะ เป็นประโยคคำถามนะครับ อันนี้ไอ้พวกเนี้ยได้ไหมครับเป็นประโยคคำถามฉะนั้นนั่นเป็นการขอร้องว่าคุณช่วยนะครับ คุณช่วยมันจะใช้ pattern หนึ่งก็คือนะครับจะใช้คำว่าตัวเนี้ยเราใช้ขึ้นได้นะครับ could you เราท่องไปเลยนะครับ pattern เนี้ย could you please เนี่ย pattern มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันจะแปลว่า คุณเนี่ย สามารถนะครับคุณสามารถที่จะคุณสามารถที่จะจุดจุดจุดมันแปลอย่างนี้คุณสามารถที่จะตัวนี้แปลว่าได้โปรดขอร้องมันเป็น ประเพณีวัฒนธรรมของเขานะครับซึ่งก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรซึ่งก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาษาไทยนักนะครับเราก็เติมเลย could you please could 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 you please คุณได้โปรดคุณสามารถเนี่ยนะครับ ได้โปรดช่วยนะครับ ช่วยเนี่ยจะใช้คำว่า assist A S S I S T assist คือช่วยนะครับ นะครับ อืม จริงๆช่วยตัวนี้นะครับเราอาจจะยังเปลี่ยนได้อีกนะครับเป็นคำว่า help ก็ได้ ไม่แปลกแต่คำนี้ก็จะดูเป็นเป็นทางการกว่านะครับ assist หรือ help นะครับ help ใครดีนะครับ Missus Jane ก็คือคุณเจนเนี่ยซึ่งสมรสแล้วเนี่ยนะครับ Missus Jane นะครับ ช่วยมิสซิสเจนนะครับ อ่าอุ้ยผิดสีไปนะครับ เอ่อช่วยมิสเจนนะครับดำเนินการประชุมนะครับดำเนินการประชุมก็เราก็บอกว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะช่วยมิสซิสเจนในมันจะมีคำว่าในด้วยในภาษาไทยเนี่ยนะครับ ในการนะครับใน in เนี่ยมันจะต้องต่อด้วยในแต่เผอิญข้างบนเนี่ยมันไม่มีนะครับจริงๆมันน่าจะเป็นคำว่าคุณเนี่ยสามารถได้โปรดช่วยคุณเจนในการอำนวยความสะดวกหรือการ จัดการประชุมนะครับดำเนินการประชุมเนี่ยนะครับดำเนินการเนี่ยเขาใช้คำว่า in นะครับ facilitate อย่างนี้ แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ facilitate ตัวนี้คือการอำนวยความสะดวกนะครับหรือดำเนินงานให้เกิดซึ่งบางอย่างนะครับแต่เนี้ยอันเนี้ยเมื่อกริยาตัวใดนะครับซ้อนอยู่ข้างหลังคำที่แสดง ทิศทางกับตำแหน่งกริยาตัวใดเนี่ยนะครับที่ซ้อนอยู่หลังคำที่แสดงทิศทางกับตำแหน่งนะครับ กริยาตัวนั้นต้องผันเป็นคำนามนะครับคือผันเป็นการหรือความฉะนั้นต้องตัด e ทิ้งและเติม ing เสีย จึงเป็น in facilitating แปลว่าในการดำเนินการในการอำนวยความสะดวกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแปลว่าคุณสามารถที่จะ help หรือ assist ช่วยคุณเจนในการดำเนินต้องเป็นอย่างนี้กริยาทุกตัวเลยนะครับที่ซ้อนอยู่หลังพวกในนอกล่างบนอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ต้องเติม ing จะแปลว่าการหรือความนะครับ facilitating นะครับ the meeting การประชุม อย่างนี้ ไม่งงเนาะอย่างเงี้ยนะครับประเด็นที่สี่ นะครับมันมีอยู่ประมาณ เก้าประเด็นนะครับแต่ก็คงสอนได้ไม่ครบหรอกวันนี้นะครับเพราะว่ามัน สิบประเด็นโทษที เอาสักห้าประเด็นก่อนแล้วข้างหน้าก็ห้าประเด็นนะครับประเด็นที่สี่นะครับ อันนี้นะครับประเด็นที่สี่เขาบอกว่าคุณต้องติดต่อนะครับ เนี่ยประเด็นที่สี่เนี่ยนะครับ คุณนะครับ นะครับคุณต้องติดต่อนะครับ กับ ผู้จัดการนะครับ นะผู้จัดการนะครับบริษัท นะครับ บริษัทผู้จัดการบริษัทนะครับ เร็วที่สุดนะครับ แล้วตัวนี้นะ จะเป็น ไปได้ อันนี้คุณต้องติดต่อนะครับ ผู้จัดการของบริษัทเร็วสุดถ้าจะเป็นไปได้นะครับก็จะเป็นคุณตัวนี้คุณก็คืออะไรดีอะ you อย่างนี้ ปิดนะครับ ต้องต้องภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำนี้ have to คำนี้แปลว่าต้องนะครับ อย่างนี้ก็ได้ขีดสีนี้ก็ได้นะครับสำหรับคุณต้อง ภาษาอังกฤษติดต่อคือ contact เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ contact คือติดต่อนะครับ ปิดอย่างนี้ อย่าลืมนะครับ หลัง to เนี่ยต้องต่อด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ภาษาอังกฤษในกริยามันมีอยู่สามช่องอย่าลืมนะครับ ช่องที่หนึ่งเนี่ยคือ contact นะครับ ช่องที่สองคือ contact อย่างนี้นะครับ tacted อะเติม ed สามก็ contacted นะครับ ed อย่างนี้เช่นกัน อย่างนี้นะครับ หนึ่ง contact นะครับ สอง contacted นะครับสามก็เป็น contacted เหมือนกัน ไม่งงนะ นะครับอันนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง อันนี้ verb ช่องที่สอง นะครับอันนี้ก็เป็น verb ช่องที่สาม คือหลัง to เนี่ยต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งคือพูดง่ายคือจะมาเติม หลัง to เนี่ยจะมาเติม ed ไม่ได้นะครับ หลัง to เนี่ยจะมาเติม ed เติม ing นะครับเติม es อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับยกเว้นกฎเฉพาะแต่กฎทั่วไปขอให้จำว่ามันจะเติมไม่ได้นะครับหลัง to เนี่ยนะครับ es ed ing หรือ s ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับมันจะผิดนะครับทำการ contact contact ใครนะครับ นี่มันก็คือติดต่อ ติดต่อนะครับ contact กับไม่มีเนาะ contact with the manager แล้วก็กลับไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่า contact คือติดต่อกลับอยู่แล้ว อันนี้ก็คือผู้จัดการผู้จัดการเป็นตำแหน่งนะต้องใส่ the เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งนะ manager M A N A G E R manager นะครับ การนะครับผู้จัดการบริษัท มันก็ต้องเป็นผู้จัดการนะครับ เนี่ยคือผู้จัดการก็ต้องมีของ อย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยเราก็ใช้ ผู้จัดการของนะครับ บริษัทนะครับอของบริษัทนะ สมมุติบริษัทเป็นการชี้เฉพาะคือบริษัทนี้บริษัทนั้นเราใส่ the เข้าไปก็ได้ คือชี้เฉพาะว่าบริษัทที่เรารู้จักชื่อนี้นะครับ the company เนี่ย บริษัทเราก็ปิด นะครับอย่างนี้ <coughs> เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้นะครับ เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยเขามี เขาเรียกว่าอะไรอะคำศัพท์เฉพาะของเขาอะเขาใช้คำว่า as soon as นะครับ possible คำนี้เราท่องจำไว้ใช้เลย นะครับอันนี้ก็คือด่วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฉะนั้น you คือต้อง have เอ่อโทษที you แปลว่าคุณเนี่ยนะครับ have to คือต้อง contact ติดต่อกับ the manager ใส่ the เพราะเป็นตำแหน่งนะครับผู้จัดการ of คือของ the company ชี้เฉพาะบริษัทไหนนะครับเป็นที่รู้จักอยู่แล้วใส่ the คือการชี้เฉพาะและ as soon as possible แปลว่าด่วนเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยต่อเนาะ มันมีสิบประเด็นนะครับเอาแค่ครึ่งก่อน อันนี้นะครับเขาบอกกรุณานะครับประเด็นที่ห้าเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยต่ออีกห้าประเด็นนะครับ นะครับอันนี้ก็คือกรุณาตอบนะครับ กรุณาตอบกลับนะครับผม มาก่อน วันอาทิตย์ นะครับ นะครับกรุณามาตอบกับผมก่อนวันอาทิตย์นะครับ ปกติเนี่ยกรุณาขึ้นข้างหน้าเลยคือ please นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับกรุณาเนาะ ตอบ ตอบกลับนะครับแล้วก็ผม นะครับ ตอบจริงๆมันจะมันก็คู่กันคือตอบกลับแล้วก็มามันคู่กัน นะครับแสดงว่าได้โปรดตอบกลับตอบกลับใช้คำว่า reply ตอบกลับ สู่หรือถึงจะคู่กันแบบนี้นะครับ ก็กับสู่ฉันใช้คำว่า me อันนี้ต้องเป็นกรรมเนาะปกติตัวนี้มันก็คือ I เจ้าของก็คือนะครับ my กรรมก็คือ me อันนี้ต้องเป็นรูปของกรรม เพราะมันซ้อนอยู่หลัง to ไอ้พวกซ้อนอยู่หลังอะไรอ่ะในนอกล่างบนพวกนี้ in on at ตัวนี้ต้องเป็นกรรมนะครับฉะนั้นจึงเป็น please reply me นะครับ ก่อนนะครับ มาขั้นอย่างนี้ก่อนคือ before นะครับ วันอาทิตย์ก็ Sunday นะครับ อย่าลืมเป็นตัวใหญ่ด้วยนะเพราะมันเป็นวันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะ แค่นี้เองนะครับ um, reply เนี่ยตอบ เราเปลี่ยนคำนี้ก็ได้เป็น answer ก็ได้ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ answer จึงเป็น please reply to me please reply to me before Sunday หรือ please answers me before Sunday เดี๋ยวข้างหน้าเราจะต่ออีกห้าประเด็นตั้งแต่หกถึงสิบวันนี้แค่ครั้งเดียวแค่หนึ่งถึงห้าก่อนเนาะสั้นๆนะครับการเขียนอีเมลครูวสันต์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ